ในวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา วิดีโอตัวอย่างตอนที่ 158 ของ You Quiz on the Block ทางช่อง TVN ได้ถูกโพสต์บนเว็บไซต์ต่างๆ เช่น YouTube เปิดเผยภาพที่ดึงดูดความสนใจของคนจำนวนมาก กับภาพงานแต่งงานของต้าเอส สีซีหยวน นางเอก F4 ของไต้หวัน และสามีใหม่ของเธอ ในภาพนะคะสามีใหม่สวมชุดสูทที่เรียบร้อยและยิ้มแย้มแจ่มใสขณะกำลังโอบไหล่ของต้าเอสที่สวมผ้าคลุมหน้าและมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มมีความสุข ซึ่งภาพนี้ถือเป็นการเปิดเผยภาพงานแต่งงานครั้งแรกต่อสาธารณชนของต้าเอสกับสามีใหม่นั่นเอง